เฮ้ทุกคน วันนี้เรามาอยู่กับอัปเดตใหม่ที่ทุกคนรอคอยกันมานาน ใช่แล้ว Prehistoric อัปเดตมาแล้ว แต่ก่อนจะไปลุย ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ว่าเพื่อนๆ ได้ไดโนตัวไหนมาแล้วบ้าง หรือชอบพืชอันไหนสุด คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะ มาเริ่มกันเลยกับของใหม่ในอัปเดตนี้ จะมีพืชใหม่ หก อย่าง Stone Bite Paradise Petal Horn Dino Shroom Bone Wool Firefly Fern Fossilized Fruit และพืชในร้านค้าเก่าได้กลับมาแล้ว และเพิ่มพืชใหม่ด้วย คือ Burning Bud สัตว์เลี้ยงใหม่ Raptor Triceratops Stegosaurus Pterodactyl Brontosaurus T-Rex และมี Mutation Spray Amber Bog Sandy Mutation ที่ buff โหดมาก ยังมีของใหม่อีกเพียบ Dino Egg Dino Crate แล้วอีกอย่างที่หลายคนรอคอยก็มาด้วยนะ ตอนนี้เราสามารถอัปเกรดช่องเก็บสัตว์เลี้ยงได้แล้ว จะเปิดสัตว์กี่ตัวก็ไม่ต้องกลัวเต็มคลังอีกต่อไป แล้วเจอกันในสวน